สูบน้ำเข้าบ่อปลาจ้า หลังจากที่เราวิทแห้งไปแล้วตากบ่อประมาณ1อาทิตย์ พอดินแห้งดีก็สูบน้ำเข้าบ่อกันเลยจ้า เตรียมลงลูกปลาใหม่ ที่ปากท่อจะมีถุงกรองน้ำด้วยนะ เพื่อไม่ให้ลูกปลาเล็กๆเนี่ยเข้าไปในบ่อได้ไปเป็นลูกปลาเกิด ที่เป็นอุปสรรคต่อการเลี้ยงของเราจ้า